สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง edinnosstarot นะคะดูดวงไปกับกวางนะคะคลิปนี้นะก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะดวงความรักทั่วๆไปนะคะประจำเดือนมิถุนายนนะคะปี 2563 นี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า energy นะในแง่ของความรักของคุณนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะคะทุกสถานะนะคนโสดดูได้นะคะคนมีคู่ดูได้นะแล้วก็คนที่กำลังคุยกำลังคบนะเดี๋ยวกวางจะจับสามเส้าให้นิดหน่อยด้วยในกรณีที่มีสามเส้าเข้ามานะคะเป็นไกด์ไลน์คร่าวๆก่อนนะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกๆคนเลยนะจับไพ่ให้กับมังกรแล้วนะคะ Energy โดยรวม10ใบ เดี๋ยวเรามาดู Energy โดยรวมก่อนที่เราจะไปแยกสถานะกันนะคะ มังกรคุณได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้าแล้วก็ได้ไพ่2ไม้เท้าเข้ามา ช่วงนี้มันเป็นจังหวะเวลาที่ดีนะที่คุณจะได้เลือกหรือได้ตัดสินใจในทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะแม้กระทั่งเรื่องความรักถ้าตอนนี้คุณแอบชอบใครนะอยู่ในใจนะคะมีเกณฑ์นะที่จะได้สารภาพหรือถ้าคุณปรารถนาคนคนนั้นเอาไว้นะคุณมีเกณฑ์ได้สมหวังค่อนข้างสูงเลยล่ะแต่ถ้าสมมติว่ามีใครมาชอบคุณเนี่ย มันก็อยู่ที่ตัวของคนคนนั้นนะว่าจะมีความสามารถไหมที่จะเข้ามาจีบมังกรนะแต่ถ้าคุณไปจีบใครคือติดหมดเข้าใจไหมแต่ถ้ามีใครเข้ามาจีบคุณจะติดไม่ติดอันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ความสามารถของเขามันขึ้นอยู่ที่ว่าใครเข้ามามากกว่านะคุณจะเปิดโอกาสให้ใครมันคล้ายๆกับว่าคุณจะดูบุคลิกลักษณะท่าทางนะหรือว่าดูทุกองค์ประกอบอะนะคุณเป็นคนที่เลือกคบคนแม้กระทั่งในเรื่องของเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะหรือเพื่อนห่างๆนะแม้แต่คนที่เข้ามาชอบคุณเนี่ยคุณจะใช้เวลาในการมองอะค่ะนะว่าคุณนั้นควรคบกับเขาในสถานะไหนคุณจะให้สถานะที่เหมาะสมกับคนคนนั้นไปอะ โอเคนะถ้าเป็นในลักษณะคู่ของคุณถ้าเขาเข้ามาคนคนนั้นนะคะเขาจะนำ สิ่งมีค่านะคุณจะได้โชคในเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะอาจจะมีสายเปย์เข้ามาหามังกรด้วยนะช่วงนี้นะคะมังกรนะคะคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ คุณอาจจะได้ไปพบเจอใครสักคนในเรื่องของงานก็ได้อะอย่างเช่นเนื้อคู่ของคุณคู่แท้ของคุณคนคุยของคนคบของคุณนะก็อาจจะมาจากการทำงานนะคะมาจากระยะไกลบางคนอาจจะติดต่อกับชาวต่างชาติหรือเจอกันในแอปพลิเคชันก็มีนะเท่าที่ดูอะ หลังจากที่อาจจะคุยคุยคบมานานนะก็มีเกณฑ์นะคะที่จะได้ตกลงปรงใจนะคะปรับเปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนขึ้นน่ะ ตัวตนของคุณมีตัวเลือกเข้ามานะมีคนเข้ามาพร้อมจะมาเป็นตัวเลือกของคุณเลยอะแล้วมันขึ้นอยู่กับคุณด้วยอะว่าคุณจะตัดสินใจเนี่ยหรือคุณจะชัดเจนกับใคร8เหรียญ1ดาบเข้ามานะจะต้องมีใครสักคนนึงอะ ที่สามารถเอาชนะใจคุณได้อะนะมังกรหลังจากที่คุณดูเขามานานนะจากความพยายามของเขานะคะหรืออะไร ความสามารถของเขานะที่เขานั้นเข้ามาหาคุณนะ1เหรียญเข้ามาค่ะ รอบๆด้านเนาะ มันเหมือนว่าเพื่อนฝูงนะคะ แม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่เข้ามาชอบคุณเนี่ย เขามาหยิบยื่นนะมิตรภาพนะหรือว่าไม่หยิบยื่นโอกาสบางอย่างให้อะมันเป็นข้อเสนอค่ะเป็นโอกาสดีๆซึ่งมันขึ้น อยู่ที่ว่ามังกรคุณจะรับโอกาสนี้เอาไว้ไหมบางทีคนดีๆเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นะแต่คุณก็ต้องมองดีๆไงดูดีๆอะค่ะนะว่าคุณนั้นจะเข้าไปพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะแต่ทุกคนที่เข้ามาส่วนใหญ่นะเขาจะดูคุณจากความสามารถหรือพรสวรรค์ในตัวค่ะพลังเสน่ห์ของคุณคือการที่คุณเป็นคนเก่งเป็นคนเจ๋งนะหรือว่ามีพรสวรรค์ในตัวเองอะทำให้คนหลายๆคนเข้ามารักใคร่นะคะหรือว่าชื่นชมคุณน่ะ โอเคนะคะมังกร สำหรับคนที่แอบชอบใครอยู่ก็มีโอกาสนะที่คนคนนั้นน่ะจะเป็นไปตามในสิ่งที่คุณต้องการน่ะถ้าคุณเข้าไปจีบเขาอย่างเงี้ย คุณจะจีบเขาติดนะมีโอกาสที่จะ สานความสัมพันธ์น่ะนะให้มันพัฒนาไปมากกว่านี้บอกไปแล้วแต่ว่าคนที่มาชอบคุณเนี่ยจะติดไหมไม่รู้มังกรจะเป็นลักษณะถ้าชอบเดี๋ยวชอบเองนะคะถ้าชอบใครแล้วอะบทที่คุณนั้นน่าจะเข้าไปนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ของเขามันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณเลยคุณมีทริคนะคะ มีวิธีการของคุณน่ะนะที่คุณนั้นจะเข้าไปจีบเขามันมีโอกาสที่คุณจะได้เคลียร์ใจกันนะในช่วงเนี้ยเจ็ดดาบมันเข้ามาอะไรก็ตามอะค่ะ ที่คุณนั้น ปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองเอาไว้เนี่ยเหมือนมีโอกาสจะได้พูดคุยจะได้เคลียร์จะได้สารภาพนะและสิ่งที่คุณจะไปเคลียร์ไปสารภาพหรือไปพูดอะไรก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้สมหวังหรือมีเกณฑ์นะคะที่จะได้ตอบรัก จากความสัมพันธ์นะที่คุณพยายามจะเข้าไปสารภาพนะ แปดไม้เท้าเข้ามานะคะจะมีอะไรเข้ามา ทำให้คุณนั้นสมหวังแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวอาจจะเป็นในแง่ของความรู้สึกของความรักที่คุณรู้สึกกับใครแล้วคุณจะสมหวังกับคนคนนั้นน่ะ แต่ ถ้า <laughs> ใครแอบรักมังกรอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามังกรจะตอบรับนะคะความรู้สึกไหม บอกไปแล้วมันขึ้นอยู่กับที่ว่าคนคนนั้นคุณถูกใจไหมคุณพอใจกับคนคนนั้นไหมนะที่คุณอยากจะตอบรับให้คุณจะมีสถานะที่เหมาะสมให้กับทุกๆคนอยู่แล้วอ่ะมังกรโอเคนะคะเดี๋ยวขอขยายไพ่แบบโดยรวมก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันที่หลังนะคะอ่ะขอไพ่ขยาย1เหรียญใบนี้ก่อน1เหรียญนะคะ1เหรียญมาบอกอะไร มีโอกาสใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของความรักมีการเริ่มต้นใหม่นะ มีไพ่เด็กถือดาบเข้ามาคนคนนั้นเขาจะพยายามเข้าถึงคุณสุดๆอ่ะ อาจจะพยายามนะคะเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้เขาจะหาทุกช่องทางนะในการที่จะเข้าหาคุณนะถึงแม้คุณนั้นจะปิดกั้นอะไรสักอย่างไม่ให้คนคนหนึ่งที่คุณไม่ชอบเข้ามา นั่นแหละเขาก็จะพยายามเข้ามาเอาชนะหัวใจคุณไม่จำเป็นต้องเป็นแค่คนคนหนึ่งเป็นใครก็ได้ค่ะคนที่แอบชอบคุณอยู่ตอนนี้ เหมือนเขาจะพยายามทำอะไรเพื่อคุณนะคะหรือบางทีคุณอาจจะได้อยู่ๆก็ได้รับของขวัญนะมาส่งถึงหน้าบ้านอะไรก็ได้อะนะเขาอาจจะ เป็นคนปริศนานะคะที่ไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามแต่คุณนั้นน่ะจะได้รับการ take care จากคนรอบข้างอยู่เสมอนะมีคนชอบคุณเยอะนะช่วงนี้นะคะมีไพ่เจ็ดดาบเข้ามามาดูกันเนี่ยเป็นความรู้สึกของคุณเนี่ย เจ็ดดาบมาบอกอะไรคะคุณรู้นะว่ามีคนบางคนแอบชอบคุณอยู่หรือว่าตอนนี้คุณแอบชอบใครอยู่ก็มีเกณฑ์นะที่จะได้เคลียร์ใจนะคะเคลียร์ความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในกันนะอาจจะมีการสารภาพกันสารภาพรักบอกรักอะไรประมาณนี้นะไอสิ่งที่ เก็บเอาไว้ข้างในนะในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยมีเกณฑ์ขอไพ่ขยายเจ็ดดาบ เจ็ดดาบมาบอกอะไรคะ มีไพ่10ไม้เท้าเข้ามา โอเคขออีกใบหนึ่งสิ กำลังรวบรวมความกล้าอยู่ถ้าสมมติว่าตอนนี้คุณกำลังแอบชอบใครอยู่นะเหมือนกับว่าคุณมองเขามานานแล้วอะแบบประมาณเล็งๆกันมานานแล้วแต่คือแบบว่า ยังไม่ได้บอกความรู้สึกที่แท้จริงออกไปอะและตอนนี้เหมือนคุณกำลังพยายามแล้วก็รวบรวมความกล้าที่จะสารภาพความรู้สึกกับคนคนหนึ่งอะ อีกใบค่ะ มีไพ่ราชินีดาบเข้ามานะแต่คุณก็ ถ้าพร้อมก็แล้วกันเนาะคุณก็จะพยายามนะคะบอกกับเขาไปตรงๆว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา โอเคนะคุณอาจจะไม่ได้มีวิธีการบอกที่หวานๆนะแต่คุณอยากเข้าไปแล้วก็บอกกับเขาตรงๆเลยว่าคุณรู้สึกยังไงอย่าทำให้เขาตกใจล่ะ แต่ก็มีโอกาสนะที่คุณจะได้รับการตอบสนองนะคะกับใครคนนั้นน่ะ เพราะว่าใครคนนั้นเขาก็น่าจะชอบคุณเหมือนกันเขาอาจจะไม่กล้าแบบเดียวกับคุณเหมือนต่างคนต่างไม่กล้าค่ะต่างคนต่างเล็งเอาไว้เฉยๆหรือต่างคนต่างนิ่งแต่ความรู้สึกข้างในมันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะ อยากจะศึกษากันให้มากกว่านี้ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะพลังงานโดยรวมแล้วนะความรักบอกมาแล้วช่วงนี้คุณปรารถนาใครไว้นะคะก็มีเกณฑ์นะที่เขาจะตอบรับนะคะให้กับเราแบบ มีความรู้สึกดีๆนะมีเกณฑ์สมหวังนะหรือว่าถ้าตอนนี้มีใครชอบคุณ ก็มันก็อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะชอบเขาหรือเปล่านะก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเขานะคะว่าคุณพอใจกับการกระทำของเขาไหมโอเคต่อไปเรามาดูคนโสดคนโสดคนโสดเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ขอไพ่คนโสดค่ะให้กับมังกร คนโสดคนโสดเป็นยังไงบ้างจ๊ะ คนโสดราศีมังกรมีไพ่เดอะซันเข้ามากำลังจะมีอะไรกำเนิดเกิดใหม่ในความรู้สึกของคุณกำลังจะมีความรักเหรอมังกรเดอะซันเข้ามา เดี๋ยวมาดูซิ อะไรดีๆกำลังจะเข้ามาคะ มีไพ่ The Empress เข้ามาคนโสดนี่ เหมือนแบบเติมเต็มให้กับตัวเองได้อะ The Empress เข้ามาความรักที่มันเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนโสดอาจจะหมายถึงการที่คุณดูแลตัวเองหรือรักตัวเองก็ได้ The Empress มันเข้ามาเห็นปะเหมือนกับว่าคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแล้วอะนะทุกอย่างมันสมบูรณ์แล้วค่ะชีวิตของคุณ คุณอาจจะยังไม่ขนาดว่ามองหานะในเรื่องของความรัก แต่ตอนเนี้ยคุณมีเป้าหมายหลักนะคะหรือว่าคุณได้เรียนรู้ได้บรรลุแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่ทำให้คุณมีความสุขได้นั่นก็คือตัวคุณเองอะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีความสุขในพื้นที่ของตัวเองนะโลกของคุณนะคะมันกว้างใหญ่มากเลยนะคุณไปตรงไหนคุณก็ดูแบบมีความสุขอะบางคนอาจจะมีความสุขกับการแต่งตัวนะการรักสวยรักงามนะคะบางคนก็อาจจะมีความสุขกับการ แต่งหน้า <laughs> แต่งตาเสื้อผ้าหน้าผมนะถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ชายนะคะคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพหรืออะไรสักอย่างอะนะที่ทำให้คุณนั้นมีพลังเสน่ห์ในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะ Empress เข้ามาคนโสด คนโสดไม่ได้เหงานะตอนนี้เอาจริงมีความสุขมากอะ แล้วก็มีไพ่ราชาเหรียญก็มามีความสุขบนกองเงินกองทองที่หามาแล้วก็ support นะคะตัวเองอยู่ มังกรหาเงินได้ง่ายๆเลยนะช่วงนี้การเงินเข้าค่อนข้างดีแต่ก็ใช้จ่ายเยอะ นะใช้จ่ายเยอะกับตัวเองนั่นแหละนะคือคุณหามาได้คุณก็ใช้เยอะนะบางคนอาจจะมี plan นะคะที่จะไปเที่ยวทำเอาเงินไปทำอะไรสักอย่างอะ support ตัวเองอะค่ะ โอเคมาดูต่อสิมีไพ่ The Hermit เข้ามาคนโสดนี่ อาจจะดูแบบรักความโสดนะเพราะว่า The Hermit เนาะมันเป็นไพ่ลักษณะแบบว่าได้เรียนรู้กับการอยู่เป็นโสดแล้วมีความสุขชะมัดเลยแฮะ สำหรับคุณน่ะเหมือนคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเองอะนะคะอ่ะไปต่อ สำหรับโสดขออีกใบมีไพ่ The Moon เข้ามาสามารถจัดการกับความเหงาได้เห็นปะ The Hermit เข้ามาถึงบางเวลานะคะคุณอาจจะมีความเหงาเข้ามานะเล็กๆน้อยๆนะแต่เงินนะคะเงินการมีเงิน เงินบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนะเงินไม่ได้ทำให้คุณเหงาเลยคุณมีเงินเป็นเพื่อนนะมีงานเป็นเพื่อนเห็นไหมคุณมีสมบัตินะรอบด้านเนี่ยเป็นเพื่อนคุณนะมันทำให้คุณนั้นอะเวลาเหงานะคุณก็อาจจะใช้สิ่งที่คุณหามาได้เนี่ยนะตัดทอนในเรื่องของความเหงาออกไป โอเคนะสำหรับคนโสดจะมีใครเข้ามาเหมือนจะมีคนเข้ามาเพราะว่ามันมีไพ่ The Sun เข้ามาเนาะมันอยู่ที่ว่าคุณมองหาหรือเปล่าคนโสดอะ เลือกยากอีกอะนะสำหรับมังกรโสดนะคะ จบนะสำหรับคนโสดต่อไปมาดูคนที่มีคนคุยกันบ้างคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์นะคะอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเนาะอ่ะ กวางขอไพ่คนคุยเอาไพ่กองนี้ คนคุยนะคะ คนคุยตัดสินใจที่จะเลือกแต่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เลือกอะ มันก็อยู่ที่คุณแล้วอะโอกาสความรักเข้ามาอยู่ที่คุณจะตัดสินใจอะว่าคุณจะชอบเขาไหมล่ะ นะแล้วก็ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ มีเกณฑ์ที่จะชัดเจนไหม มีไพ่ The Strength เข้ามาคุยกันมานานนะเนี่ย The Strength นะคะ ตัดกันไม่ขาดค่ะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยเข้าเข้าออกนะแต่ว่าเหมือนกับคนคนนี้อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนานมากๆโอเคไปต่อซิมีโอกาสชัดเจนไหมมีไพ่ The Magician เข้ามาเนาะอะไรก็ตามที่คุณนั้นนะไม่เข้าใจกันที่ผ่านๆมานะ ตอนเนี้ยมันถึงเวลาที่คุณจะได้พูดคุยกันแล้วคุณสองคนนะคะจะได้ปรับความเข้าใจกันนะ The Magician เข้ามานะฉะนั้น มีปัญหาอะไรกันนะคะหรือว่ามีเรื่องของการงอนงอนงองงแงงนะเข้ามาเนี่ยถ้ามีการเคลียร์ตอนนี้มันมีโอกาสอะที่ความสัมพันธ์นั้นน่ะมันจะเป็นการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมอะ มันเหมือนคนนี้เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของมังกรน่ะมันเหมือนชีวิตคุณดีรอบด้านเลยอะค่ะ อุปถัมภ์กันนะ โอเคค่ะมีไพ่5ดาบเข้ามาคนคนนี้จะอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์เขาก็อยู่กับคุณอะ เหมือนช่วยกันแก้ช่วยกันจัดการอะประมาณคุณ2คนแบ่งรับแบ่งสู้กันเข้าใจไหมอาจจะมีบ้างบางเวลานะคะที่คุณ2คนนะอาจจะ งอนกันนะแล้วบล็อกกันไปอะแต่เหมือนความสัมพันธ์ก็กลับมาเหมือนเดิมตลอดเลยอะ โอเคค่ะ มีไพ่1ดาบเข้ามาโอเค1ดาบเข้ามามีโอกาสตัดปัญหาทุกอย่างออกไปนะถ้าอดีตที่ผ่านมาคุณเคยทะเลาะกันมาก่อนนะไม่ว่าจะเป็น เรื่องความนิ่งในตัวของคุณเองนะหรือว่าฝ่ายตรงข้ามคนคุยอยู่เขาอาจจะไม่เข้าใจคุณบ้างแต่จังหวะนี้มันมีโอกาสที่จะตัดปัญหาทั้งหมดแล้วก็กลับมาคุยนะคะกลับมาปรับจูนความสัมพันธ์ให้มันดีอีกครั้งหนึ่ง อีกใบหนึ่งค่ะ มีไพ่ราชาถือไม้เท้าเข้ามา มันจะพัฒนาไปมากกว่านี้แต่มันจะชัดเจนมากกว่านี้ไหมแบบเป็นสถานะนะที่ลงเอยกันด้วยว่าเราเป็นแฟนกันเนี่ยนะมันก็อยู่ที่คุณสองคนนะคะแต่พลังงานโดยรวมเท่าที่เห็นเนี่ยมันมีโอกาสดีกว่านี้ขึ้นไปอีกอะ เวลาคุณชอบใครเนี่ย ก็สามารถที่คุณจะได้รับการสื่อสารไปในทิศทางที่ดีหรือคนคุยคนคบอยู่ตอนนี้ความสัมพันธ์ก็จะกลับมาค่ะนะมาเป็นเหมือนเดิมอะนะความสัมพันธ์จะอยู่แบบเดิมนะคือมันจะดีขึ้นหรือปัญหาอะไรที่เข้ามามันก็จะดีขึ้นกว่าเดิม โอเคนะ คือตอนนี้สิ่งที่มันควรจะเป็นก่อน สำหรับคนที่ห่างหายกันไปนะเข้าออกกลับมาคุยกัน เป็นจังหวะที่ดีนะที่เราจะเข้าใจกันนะคะ โอเคนะ อ่ะต่อไปมาดูลักษณะคนมีคู่กันบ้าง อ่ะกวางขอจับไพ่คนมีคู่หน่อยค่ะเดี๋ยวจะใช้ไพ่กองนี้นะ คนมีคู่ ความสัมพันธ์เป็นยังไง ความสัมพันธ์เป็นยังไงคะสำหรับคนมีคู่ตอนนี้ มังกร มีไพ่ The Emperor เข้ามามีความรับผิดชอบมากขึ้นมีภาระมากขึ้นนะช่วงนี้ แล้วคุณก็กำลังจะทำให้มันดีที่สุดอะสำหรับมังกรอะ โอเคค่ะบางคนอาจจะได้เป็นพ่อคนเป็นแม่คนแล้วนะแต่ภาระคุณจะหนักขึ้น โอเคค่ะไปต่อสิ มีไพ่ราชาถือไม้เท้าเข้ามาบางคนมุ่งมั่นแต่ในเรื่องของการงาน นะ ในเรื่องของความรักก็ยังมั่นคงอยู่นะยังมั่นคงอยู่แต่อาจจะไม่ได้มีอารมณ์ที่แบบหวานแหววแล้วนะแต่ความสัมพันธ์ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงนะสร้างรากฐานไว้ดีอะค่ะ แล้วก็มีเสน่ห์มีไพ่5เหรียญเข้ามา โอเคมีเรื่องของการงอนง้อมีเรื่องของการตามกันมีเรื่องของความหึงหวงเข้ามาอีกแล้วนะในความสัมพันธ์ของคุณนะ โอเคค่ะ มีไพ่ ราชาดาบเข้ามามังกรนี่เป็นคนที่บ้าอำนาจนิดๆนะ นะประมาณว่าชอบควบคุมนะให้คนรักอยู่ในโอวาทนะแต่ว่าเจตนาของคุณเนาะก็เป็นเจตนาที่ดีอะค่ะมันก็เป็นธรรมดาในเรื่องของความหึงหวงช่วงนี้คุณอาจจะมีอารมณ์แปรปรวนง่ายๆนะอะไรไม่พอใจเนี่ยคุณอาจจะเหวี่ยง <laughs> มีอารมณ์เหวี่ยงขึ้นมาบ้างนะอาจจะทำให้คนรักนะคะ อาจจะหนีออกไปนะในช่วงที่คุณแบบมีอารมณ์แปรปรวนอะเหมือนเขาไม่อยากคุยกับคุณอะนะแต่ความสัมพันธ์นะมันก็มั่นคงอะค่ะ มันก็มีทะเลาะบ้างนะ มีความสุขบ้างทุกข์บ้างมันก็เป็นเสน่ห์ของชีวิตคู่จริงไหมมันไม่มีใครหรอกเนาะมีชีวิตคู่แบบมีความสุขไป นะแช่อยู่ตลอดนะก็จะมีทุกข์เข้ามาปะปน แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยรากฐานความสัมพันธ์มาดีมีไพ่10ถ้วยเข้ามาเห็นไหม เป็นครอบครัวสุดท้ายแล้วนะสิ่งที่คุณทำคุณอาจจะมีเรื่องของอารมณ์เข้ามานะสำหรับคนมีคู่แล้วอ่ะก็ให้ระวังเรื่องอารมณ์นะบางทีอ่ะ สิ่งที่คุณพยายามจะให้คนรักทำในแบบที่คุณพอใจนะบางอย่างอะค่ะเราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะมันพอดีไหมนะเขาสามารถทำในแบบที่เราต้องการให้เขาทำได้ไหมแต่เข้าใจในเจตนารมณ์ของมังกรนะว่าคุณหวังดีต่อครอบครัวนะหวังดีอะค่ะอยากให้ครอบครัวนั้นนะคะมีความสุขอะ เพราะว่า10ถ้วยมันเข้ามาเห็นไหมเหมือนคุณพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวสมบูรณ์แบบจะว่าตัวคุณนั้นเป็นคนที่เป๊ะเป็นคนที่ตรงอะค่ะ แต่บางอย่างเนาะ อะไรก็ตามที่มันซีเรียสมากเกินไปนะสำหรับคนมีคู่ก็อาจจะต้องลดอัตรานะคะแล้วก็ ลดทิฐิลงมานิดนึงนะ วางมันไว้ตรงกลางนะแล้วก็หันหน้าเข้าคุยกันนะคะ บางทีบางอย่างมันก็ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์นะเพียงแค่ว่าเราช่วยกันเติมเขาเติมนิดเราเติมหน่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็สมบูรณ์ไปเองอะ แต่อย่างว่ามังกรคุณเป็นคนที่ซีเรียสนะแล้วก็เครียดนะในความสัมพันธ์เป็นคนที่จริงจังรักแรงหึงแรง โอเคนะคะสำหรับมีคู่เนี่ย หนึ่งระวังเรื่องอารมณ์ ให้มากนะเพราะบางทีคำพูดของเรานะที่เป็นคนตรงๆนะก็อาจจะพูดนะคะแล้วไปทำร้ายความรู้สึกนะของคนรักของเรานะคะ แต่ครอบครัวรากฐานมั่นคง มีสีสันค่ะนะมีทะเลาะกันบ้างนะมี เดี๋ยวก็เข้าใจกันบ้างก็เป็นธรรมดาเนาะของชีวิตคู่นะคะ โอเคนะตามที่บอกไปนั่นแหละมีพรหมวิหาร4นะเมตตาต่อกันอะไรผิดนิดหน่อยก็คุยกันนะคะให้อภัยกันคุณจะ งอนกันทะเลาะกันยังไงก็ตามนะแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเมื่ออารมณ์เย็นลงเนี่ยเราก็ต้องหันหน้าคุยกันนะ โอเคนะคะ อ่ะต่อไปมาดูกันสำหรับคน อะไร รักสามเส้า โอ้ยรักสามเส้า ที่จริงไม่อยากเปิดนะแต่ก็ จะพยายามเปิดให้กันแล้วกันสำหรับคนที่มีในเรื่องของ รักซ้อนรักสามเส้าเข้ามามาดูซิว่ารักซ้อน รักสามเส้าของมังกรเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ขอ guideline ให้คุณหน่อยค่ะ ขอ guideline ให้คุณหน่อยตัวคุณนะคะในเรื่องของรักสามเส้า มีไพ่7ไม้เท้าเข้ามายังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจนะคะหรือตอนนี้คุณกำลัง คล้ายๆกับคุณปฏิเสธทุกอย่างเลยก็ได้ตอนนี้มังกรคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยก็ได้นะ อ่ะไปต่อสิมีไพ่ราชาถือถ้วยเข้ามาตอนนี้อยากสงบสติอารมณ์ตัวเองนะคะอยากใช้เวลาอยากใช้สมาธิในการคิด ในการไต่ตองในเรื่องของความสัมพันธ์ The Devil เข้ามามันเป็นปัญหาที่ แก้ค่อนข้างยากนะDevil เข้ามาเนี่ย ในเรื่องของรักซ้อนนะถ้ามีเข้ามานะสำหรับมังกรมันคล้ายๆกับว่าตอนนี้เราเองอะยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรได้มันเหมือนว่าปัญหาตรงเนี้ยมันอยู่กับมานานแล้วอะนะแล้วอาจจะยังไม่ได้มีการตัดสินใจเลือกอะไรอะค่ะ จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ มันก็ยังทำแบบนั้นไม่ได้อะเพราะว่าตัวคุณเองอะไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้นะด้วยตัวของคุณเอง คุณอาจจะต้องถามความคิดเห็นนะจากใครคนนั้นด้วยนะหรือว่าคุณกำลังรอนะคำตอบจากเขาอะให้เวลาเขาไปจัดการปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้อะค่ะ มีไพ่ราชาดาบเข้ามา โอเคนะอีกใบสิ ราชาดาบเข้ามาตอนนี้คุณใช้ความนิ่งความเงียบมากกว่านะยังไม่พร้อมอะค่ะที่จะตัดสินใจอะไรทั้งนั้น สำหรับตัวคุณอะ คุณอาจจะ นิ่งอะนิ่งสยบปัญหาทุกอย่างอะคือตัวคุณเองอะก็ไม่พร้อมอะนะที่จะตัดสินใจอะไรในเวลาเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่คุณคนเดียวไงมันขึ้นอยู่กับตัวเขาด้วยอะค่ะนะในความสัมพันธ์ว่าจะเอายังไง โอเคนะสำหรับรักสามเส้าเนี่ยมันก็ยังจะมีปัญหานะคะที่คาราคาซังแบบเนี้ยนะมันจะต้องมีคนใดคนหนึ่งอะค่ะที่จะต้องตัดสินใจนะหรือว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างถ้าสมมุติว่าใครคนนั้นจบไม่ได้นะในปัญหานั้นสุดท้ายแล้วมันก็จะต้องมีคนใดคนหนึ่งอะที่จะต้องจบปัญหานี้เองอะนะทุกอย่างมันถึงจะเคลียร์นะคะ ตอนนี้มันเหมือนมังกรคุณมีจุดยืนในตัวเองบางทีตัวคุณอะอาจจะไม่อยากที่จะเลือกอะไรทั้งนั้นคุณอาจจะอยากหยุดอยู่กับตัวเองอะ สำหรับมังกรที่เจอปัญหารักสามเส้าคุณรู้สึกเบื่อค่ะแล้วก็รู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์แบบนี้มากๆรักสามเส้านะยังไม่มีเกณฑ์ ยังไม่มีเกณฑ์นะคะที่มันจะมี อะไรที่มันจะชัดเจนมันจะเป็นเส้นกราฟอะนะที่คงที่นะคะยังคงเส้นคงวานะปัญหามันเคยเรื้อรังมายังไงนะมันก็อาจจะนิ่งๆอะค่ะ คุณอาจจะหลีกหนีจากปัญหานี้ก็ได้อะมันดูเหมือนแบบคุณเหนื่อยมากเลยกับปัญหาเนี่ยไม่อยากเลือกอะไรด้วยซ้ำนะสำหรับมังกรนะคะ อันนี้คือรักสามเส้าแต่กวางก็ยังไม่ได้เปิดละเอียดนะคะ ก็ต้องดูคุณต้องกำหนดตัวของคุณเองว่าคุณเป็นใครคุณเป็นคนกลางหรือเปล่า คุณเป็นมาก่อนหรือว่าเป็นคนที่มาที่หลังนะ อันนี้จะเป็นสถานการณ์เฉยๆนะกวางยังไม่ได้เจาะจงนะคะ ว่าคุณคือใครคนกลางมาก่อนหรือมาหลังนะคะ เดี๋ยวกวางจะทำให้แยกเป็นราศีนะสามเส้าอีกทีแบบละเอียดนะคะ โอเคนะคะมังกรขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆคนที่ติดตามนะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ